สวัสดียามเช้าๆจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมากะ ผู้ใดมีภารกิจหยังก็ไปทำมาหากินเนาะค่ะพี่น้อง ไก่เพิ่นก็คือกันล่ะค่ะ ตื่นมาเพิ่นก็หา ออกหากินหาคือกันเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆจ้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆจ้า บรรยากาศตอนเช้าๆเบิ่งพี่น้องเพิ่นนั่งย่างเพิ่นเดินต่อแถวกันพี่น้องเบิ่ง เบิ่งจ้ะเพิ่นเดินต่อแถวกันไป ชวนกันไปไสน้อนี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆจ้ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆชวนกันไปไสน้อนี่เนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆสิชวนกันไปไสน้อนี่ไก่นี่เนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆอากาศเย็นสดชื่น ขอบคุณนะคะที่รับชม